ผมสวัสดีครับอ่าผมอีกแล้วครับอ่าสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัว เมื่อกี้นี้ไปสวนโน้นเยสนอโละทิ้งไปแล้วฝนตกหนัก แต่เราจะมาติดตามสวนใหม่ที่เยสนอปลูกว่า มันดีอย่างไรไม่ใช่ว่าฉีดแล้วดีเป็นบางสวน แต่จะมาติดตามสวนของเจเนาะคือสวนที่สองที่เยสนอปลูกใหม่ เรามาดูครับ ชุดแรก ฉีดดี แต่มาชุดที่สอง ดีกว่าโน่นอีกดียังไง ตามมาครับ <laughs> ตามมา แล้วท่านจะบอกว่าดาวเรืองดียังไงตามมาครับ อ่าสวัสดีครับแม่เอาแนะนำชื่ออีกแล้วครับแม่เกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองรู้จักเลยครับ
อ่าสวัสดีครับ อ่า อ่ากับผม ผมชื่อสนอลิมฮวบ
ครับผม
อยู่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ครับผม
สวนนี้เป็นสวนที่สอง
ครับอ่า
อ่าที่ปลูกไว้
ครับ
ก็ท่านก็สังเกตดีเหมือนต้นเดียวกันเลย อ่า เพราะใช้อะไรรู้ไหม
นี่ครับนี่ครับ
โสมแดง
นี่ครับ
ห้าวันฉีดหนึ่งครั้ง
ครับผม
ห้าวันฉีดหนึ่งครั้ง
ครับ
โอ้โหโตดูเนี่ยจะสูงเท่าไหร่อยู่แล้ว แล้วดูดอก นี่ดูดอกนี่นี่ดอกแค่ครึ่งดอกเองนะ
เนี่ยดูดู แล้วนี่อีกกี่วันจะได้เก็บครับ
นี่ใบขึ้นอ่ะ อีกประมาณสามสี่วันนั่นน่ะกว่าจะบานเต็ม
สามสี่วันอีกสามวันจะได้เก็บโอ้โหทุกท่านดูครับนี่ดูดอก
อันนี้ผ่าสุผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสองนิ้วกว่า
โอ้นี่ครับดูดูนี่ครับถามว่าเนี่ยนะฝนมันตกดูน้ำครับเนี่ยเนี่ยยังอยู่ในดอกเลยครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ
น้ำกัด
แล้ววันนี้อ่าตรงเนี้ยอ่าดาวเรืองตรงนี้มันกี่วันแล้วครับ
ตรงนี้ ให้จดไว้ผมก็จะลืมแล้วก็ประมาณเดือนเสร็จ
เดือนเดือนกี่วันครับ
อ่าฮะ
เดือนกับกี่วันตรงนี้
เดือนก็ประมาณเดือนก็ห้าวัน
เดือนกับห้าวันเดือนกับห้าวันนี่แล้วอ่าคุณพี่สนอ ฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งครับ
ประมาณ เกือบหกครั้งนะ
เกือบหกครั้ง เดือนกับหนึ่งวันเนี่ยนะเบ็ดเสร็จแล้วกี่วันฉีดครับ
ห้าวันมั่งบางทีก็ถ้าขยันขยันหน่อยก็สี่วัน
โอ้โหเป็นไงครับ
อ่า ฉีด แล้วแล้วใบเนี่ยจะไม่มีจุดแม้แต่นิดเดียวที่ว่าสัญญาณที่ว่าจะเป็นเชื้อราไม่มี
ครับ ครับ